โอ้ย เสียดายมากเลยจ้ะพี่น้อง มันเฒ่าก่อน เก็บเร็ว เอามา อย่าคาแต่ฟ้อนนะเร็ว
Masterpiece.
Det är en till, det är en till. เอา Det är mörkt älskling.
Jag tror det.
เห็ดผึ่งขาลายจ้ะพี่น้องจ้า หมวกส้ม ปาด เห็ดผึ้งดอกนี้มาดอกใหญ่แท้พี่น้อง นี่จ้ะ ดอกหนึ่ง <laughs> อยู่ข้างทางเลยพี่น้องเอ้ย ข้างทางงามๆ เลย อีกดอกหนึ่ง นี่พี่น้อง อ๋อ พี่น้อง ผึ้งขาลาย เบิ่งพี่น้อง โอ้ย อ่อนซ้อน โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ โอ้ แตก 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 ดึงออกมาแตก ของพี่น้อง แบบจุใจเลยจ้า ดอกบานทะเลอะทะละเลย เสียดายเด้เนาะ เสียดายคัก พุ้นน่ะ มึง ปาด เป็นจังใดขานี่ โอ้ เอาได้ เอาได้ เอาไปตากได้อยู่พี่น้อง อันตกดีบ่ได้ ดอกนี้เด้ ปาด ใหญ่กว่ามือแม่น้องเอมิลี่เอาโลด โอ้ย เสียดายเด้ มาเอาบ่ทัน ดอกนี้ได้พี่น้อง ดอกนี้กับดอกนี้ได้ นี่ ได้อยู่นี่ สองดอกนี้ได้มั้ง จ้ะพี่น้อง โอ้ย ความสุข ความสุขของแม่น้องเอมิลี่ มีความสุขหลายมื้อนี่ พี่นะ พี่นะ อีกดอกหนึ่ง อึ๊บ โอ้ย เบิ่งพี่น้อง กะต่ากะเต็ม เห็ดกะทันได้เบิดอยู่ พุ้นน่ะ เฮ็ดจั่งใดบาดนี้นอ บ่มีถุงใส่ ตาย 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 พี่น้องเอ้ย มาสร้างว่าแท้ โอ้ย ยังมีอยู่เด้พี่น้อง พี่น่ะ อีกดอกหนึ่ง เฒ่าบ่ ดอก เอาะๆ เลย พุ้นน่ะ อีกดอกหนึ่ง โอ้ย มาเบิ่ง มาเบิ่งพี่น้อง ย่างมาเบิ่งนำกัน กะต่าใส่กะบ่มี ป๊าด พี่น้องเอ้ย ดอกนี่ โอ้ย เพิ่นเฒ่าแล้ว ดอกนี่ก็เฒ่า มีดอกหนุ่มๆ บ่ นี่เด้ ดอกหนุ่ม อ้าว ดอกนี่ก็เฒ่า โอ้ เพิ่นฮ้อนหลาย เพิ่นอยู่บ่ได้เนาะ นี่เด้พี่น้อง ปานนางพญาหงส์แต่นั่งขดปดอยู่ นี่นะ โอ้ย เฒ่าหมด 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 บ่มีกะต่าใส่กะพาเดินชมเด้อบาดนี้ โอ้ยเนาะ ไปกลับขึ้นไปหากะต่าอยู่รถ วันเห็ดอันเผิ้งเกาลัดกะหลายพี่น้อง น่ะ สองดอกหนึ่งอยู่นี่ ปาดปาดปูดปาดเนาะ ได้บ่ บ่ได้ อันนี้ก็เหนียวโพด โอ้ย แท้ เฒ่าเบิด พุ้นน่ะ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เฒ่า มีตั้งแต่ดอกเฒ่าๆ สองดอกทางในได้บ่ ดอกนี้ได้บ่ โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ดอกนี้ได้ ได้ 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 เบิ่งฮอยเขาเจ้ามาก่อน เขาเจ้าตัดขาไปเป็นแถวพี่น้อง พี่น้องเอมิลี่มาทีหลังเพิ่น เล็มฮอยเก่าเพิ่น มาแต่มื้อเช้าก็สิได้หลายอยู่ ค่ะ ยากพี่น้อง อันนี้กะต่าที่สองเลยนะจ๊ะพี่น้อง กะต่าที่สอง เน่าซ้ำติดอกนี่ ดอกนี่ได้บ่ Kolla. โอ้ย บ่สนใจเลยพี่น้องเอ้ย เขาเมื่อยหลายมื้อนี้ ดาริ่ง โอ้ย โอ้ย อยากโซ่เขาก็บ่สนใจ ปาด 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 พี่น้อง ดอกนี่แหม ปาดทิโถ ส่ำกะต่าเอาโลด <laughs> โอ้ย อ่อนซ้อนเด้ ดอกนี่ก็อุปุอยู่ ปาด กกขาแม่กำก็บ่หุ้ม <coughs> กำก็บ่หุ้มพี่น้อง แม่นมือแม่น้องเอมิลี่น้อย แกงเห็ดเผิ้งรวมจ้าพี่น้อง อันนี้เห็ดเผิ้งขาลาย อันนี้เห็ดเผิ้งเกาลัด อันนี้เห็ดเผิ้งหวาน แกงรวมจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็กำลังคัดเลือกหมากแดงหรือหมากลิ้นหงอนจ้ะพี่น้อง กินไปคัดไป ขอบคุณทุกการรับชมติดตามด้วยจ้า คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้ะพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้าพี่น้องจ้า